เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส พระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์พิเศษ อิสระ นิติทัณฑ์ประภาศ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม สันนิษฐานกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี ศาสตราจารย์พิเศษอิสระ เกิดวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นบุตรของพระนิติทัณฑ์ประภาศ สนองสุจริต กับนางชวนชื่น นิติทัณฑ์ประภาศ สกุลเดิมพนมยงค์ ซึ่งเป็นน้องสาวของนายปรีดี พนมยงค์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาเอกด้านกฎหมายมหาชน มหาวิทยาลัยกอง ประเทศฝรั่งเศส เข้ารับราชการที่กรมบัญชีกลาง และสำนักงบประมาณจนดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ตลอดจนเป็นกรรมการหน่วยงานภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ อาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์หลายมหาวิทยาลัย ผู้ร่วมก่อตั้ง และนายกสมาคมกฎหมายมหาชนแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีบทบาทหลักในการพัฒนาระบบโครงสร้างงบประมาณและการคลังของกรุงเทพมหานคร ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดแรกของประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางผานิต นิติทัณฑ์ประภาศ มีบุตรธิดาสองคน